สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆเข้ามาที่กรุงเทพกันบ้างครับนะครับ มาที่แถวยานนาวานะครับเพื่อนๆนะครับพอดีผมไปได้เหรียญนะครับ หลวงพ่อกึ๋นนะครับ วัดดอนยานนาวามาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น เสาห้านะครับ สร้างปี 2516 ครับเพื่อนๆนี่นะครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับนี่นะครับ รูปทรงเป็นแบบ เหรียญหน้าวัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ในส่วนของขนาดของเหรียญนะครับ ผมวัดได้ความกว้าง 2.4 เซนนะครับ ก็วัดจากส่วนที่กว้างที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ ก็บริเวณนี้นะครับ จากขอบด้านซ้ายสุดนะครับเนี่ยครับขอบบริเวณนี้จนถึงบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆ 2.4 เซนนะครับ ความยาวนะครับ จากขอบล่างจนถึงด้านบนของรูห่วงนะครับ ก็ยาวประมาณ 4 เซนครับส่วนความหนานี่วัดได้ประมาณ 2.5 มิลครับเพื่อนๆนี่ครับได้มาเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ รุ่นนี้จะสร้างมาตั้งแต่ปี 16 ปัจจุบันก็อายุ 60 ปีแล้วนะครับเพื่อนค่อนข้างเก่าพอสมควรนะครับผิวเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนสวยเลยนะครับเพื่อนผิวหิ้งนะครับนี่ครับยังมีผิว น้ำมันก๊าซนะครับวาวๆยังเป็นสีออกม่วงๆอยู่เลยครับสภาพไม่ผ่านการใช้ครับนี่ครับเดิมๆพร้อม ห่วงนะครับพร้อมห่วงมาให้ด้วยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตามประวัติก็เป็น เหรียญพิธีเสาห้านะครับคำว่าเสาห้าฤกษ์เสาห้านี่ก็คือว่าต้องตรงกับ วันขึ้นหรือแรม5ค่ำของเดือน5ครับซึ่งปี หลายๆปีถึงจะมีสักครั้งนะครับ จึงเป็น วันที่เขาเรียกว่าเป็นวันที่แข็งมากเป็นพิเศษนะครับศักดิ์สิทธิ์นะเป็นพิเศษ แล้วก็ในปีนี้เองครับวัดดอนก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาหลายชนิดนะครับ เช่นพระกิ่งฟ้าผ่ารุ่น2นะครับ เหรียญหลวงพ่อกึ๋นนะครับ พระสมเด็จโคดมนะครับ บรมสกุลธวัชชัย และเหรียญวิเศษเรืองปัญญาพิธีพุทธาภิเษกนะครับ จัดว่ากันว่าปลุกเสกตั้งแต่ วันที่7นะจนถึงวันที่ 11 เมษายน 2516 นะครับ 5 วัน 5 คืนเลยครับเพื่อนๆตลอดต่อเนื่อง 5 วัน 5 คืนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็พิธีนี้ก็ว่ากันว่า ใช้พิธีกรรมแบบเดียวกับที่จัดสร้างเหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับ ที่ โด่งดังของวัดดอนเรานี่เองนะครับด้วยครับเพื่อนๆนะครับ คือมีทั้งพิธีพราหมณ์และพุทธนั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญครับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆมีหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเกจิชื่อดังนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ ที่มี บุคคลที่เคารพศรัทธาท่านนะครับ เป็นประธานในพิธีครับ แล้วก็มีพระเกจิชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศมาร่วมปลุกเสกมากมาย อย่างเช่นว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับ หลวงอาจารย์นำวัดดอนศาลาทางใต้นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงด้วยครับมีหลวงพ่อโอดวัดจันเสนเป็นทางภาคกลางนะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาสครับ ทางเหนือก็มีครูบาวังวัดบ้านเด่นครับทางอีสานก็มีหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับมาทั่วประเทศเลยครับเพื่อนๆนอกจากนี้ลพบุรีก็มีหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูนะครับหลวงพ่อกีวัดหูช้างแล้วก็ หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรนั่นเองครับทางภาคกลางนะครับนี่มาร่วมปลุกเสกด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับได้มาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ก็สร้างมาตั้งแต่ปี 2516 นะครับก็ร่วม 60 ปีนะครับผิวเดิมๆก็จริงนะครับรมดำนะครับแต่ก็ต้องเป็นรมดำวาวแบบแห้งๆครับเพื่อนๆนะครับมีความวาวอยู่แต่ก็ต้องเป็นแบบแห้งๆครับตามอายุนะครับเป็นรมดำแบบเปียกนะครับเนื้อจะบางๆนิดหนึ่งรมดำแบบร้อนนะครับเนื้อจะบางๆนะครับนิดหนึ่งนะครับไม่หนาแบบรมดำแบบเย็นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะเห็นผิวทองแดงโผล่มาให้เห็นนิดๆนะครับสำหรับบางจุดที่ถลอกนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ถือว่าเดิมๆอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับละเอียดด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อกึ๋นนะครับวัดดอนนะครับรูปครึ่งองค์นะครับซ้ายขวาก็เป็นรูปมังกรคู่นะครับด้านบนก็จะเขียนว่าพระโคตโมนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่นะครับอักษรขอมนะครับ นี่ครับพระโคตะโมนะครับโคตะโมนั่นเองครับนี่นะครับ ข้างล่างก็มีข้อความเขียนนะครับพระครูกัลยานะครับกัลยาวิสุทธ์นะครับ วงเล็บว่าหลวงกึ๋นนะครับจริงๆต้องหลวงพ่อกึ๋นหรืออะไรนะครับแต่ว่าให้ครบพอดีกับนะครับก็เลยเขียนว่าหลวงกึ๋นสั้นๆนะครับ ในวงเล็บนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังนะครับเขียนว่านะครับ รุ่นพิเศษนะครับด้านบนรุ่นพิเศษวงเล็บเสา5นะครับแล้วก็อักขระยันต์เป็นแบบน้ำเต้านะครับมีตัวเนี่ยอุ นะตัวอุ5ตัวนะครับแล้วก็มีตัวข้างในก็จะเป็นมะอะอุนะครับนะแล้วก็นะลือนะครับนะลือนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับพุทธะนะครับ พุทธสัง มะนะครับจริงๆต้องมินะครับตรงนี้นะครับแล้วก็นะชาลีตินะครับเพื่อนๆมีวันที่ระบุชัดเจนครับหนีไม่รอดเลยครับนะวันที่7 เมษายนนะครับ1 6 7 จนถึง 11 นะครับเพื่อนๆนะครับข้างล่างก็เขียนข้อความมาอนุสรณ์นะฮะหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อวัดดอนครับเพื่อนๆนี่ครับ หลักการพิจารณานะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับเพื่อนๆเหรียญปั๊มที่ผมเจอเนี่ยในตลาดจะมีด้วยกันอยู่หลายบล็อกนะครับที่เจอ มีบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่มีเส้นตรงนี้เส้นแตกนะเส้นแตกเป็นเส้นขนแมวอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นบล็อกหนึ่งนะครับเป็นบล็อกมาตรฐานนะครับนี่นะครับ เส้นขนแมววิ่งอย่างเงี้ยครับเนี่ยบล็อกนี้นะครับวิ่งแนวนี้ครับ ก็มีทะลุแนวนี้มาด้วยครับเพื่อนๆนี่เส้นนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับนี่เป็นบล็อกหนึ่งนะครับบางบล็อกก็จะมีเป็นเส้นวงเดือนนะครับที่ผิวที่ขอบด้านในตรงนี้นะครับขอบพื้นเหรียญด้านใน บางบล็อกก็จะไม่มีรายละเอียดอย่างนี้เลยครับก็มีครับเพื่อนๆนี่ครับ หลักการพิจารณาก็ต้องดูว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับต้องมีความสวยงามคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่ผมแผนให้ดูนะครับความสวยงามคมชัดนะครับ ของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ครับเส้นผมยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะครับเพื่อน ขอบของตัวหลวงพ่อนะครับจะค่อนข้างตึงนะครับค่อนข้างตึงได้มุมนะครับได้มุมนะครับเห็นร่องรอยของแรงอัดกระแทกให้เห็นชัดเจนนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยยังสวยเดิมๆอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ออกแบบได้สวยงามคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ รุ่นนี้ตัวตัดเหรียญนะครับจะค่อนข้าง กว้างจากบล็อกแม่พิมพ์นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆตัวตัดตัวเมียนะครับนี่นะครับ ตัวตัดตัวเมียค่อนข้างกว้างก็จะเห็น ขอบของเหรียญนะครับบริเวณนี้ค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับบางนี้บริเวณนี้นะครับบางทีก็แล้วแต่จังหวะในการตัดนะครับ บางทีขอบเหรียญตรงนี้แคบแต่ไปด้านล่างกว้างแทนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ มาดูลักษณะของรูเจาะนะครับเจาะได้ค่อนข้างเต็มนะครับเพื่อนนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตัวโดนัทตัวนี้นะครับเพื่อนๆขอบโดนัทนี่จะไม่ค่อยติดกับขอบของตรงเหรียญนะครับนะฮะเป็นลักษณะของช่างออกแบบมาอย่างนี้นะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตึงเรียบเลยนะครับเพื่อนเห็นแรงอัดกระแทกชัดเจนนะครับเพื่อนๆนี่ครับตรงนี้จะค่อยๆลาดขึ้นนะครับเพื่อนบริเวณนี้นะครับ จากขอบด้านนอกมาที่พื้นเหรียญด้านในนะครับนี่ครับ สังเกตว่าค่อยๆลาดลงมานะครับค่อยๆลาดลงมานะครับ นี่เองนะครับเพื่อนๆรายละเอียดต่างๆคมชัดนะครับเพื่อนๆ นะครับขึ้นรูปด้วยมือนะครับตัวนี้นะครับขึ้นรูปด้วยมือ เป็นแท่งคมชัดนะครับ สวยงามมาก สังเกตตัวพระโคตโมนะครับตรงขอบนี้จะมีร่องรอยบุ๋มลงไปนิดๆนะครับตามขอบตัวหนังสือนะครับร่องรอยบุ๋มนิดๆนะครับนี่ครับลักษณะ ของเหรียญตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังเนี่ย ครับพลิกไปนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับผิวตึงเรียบนะครับเพื่อนๆดูนะครับวาวตึงเรียบ ดูลักษณะแล้วเหรียญนี้นะครับตัว ตัดนะครับกับตัวเหยียบอาจจะค่อนข้างห่างกันนิดนึงนะครับก็เลยตรงนี้จะเห็นร่องนะครับตรงนี้จะเห็นร่อง นี่นะครับ ตัวตัดนี่ค่อนข้างกว้างกว่าตัวเหรียญนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวตัดกับตัวเหยียบเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะห่างส่งผลให้มีรอยปิ้นเยอะครับบางเหรียญนะครับรอยปิ้นเยอะมากก็จะมีการตะไบเก็บงานครับ เนี่ยครับลงรอยตะไบเก็บนะครับหลายหลายเหรียญเจอนะครับเป็นรอยตะไบเก็บงานนะครับลู่ลงอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆนี่นะครับรอยตะไบเก็บงานนี่นะครับลู่ลงลักษณะอย่างนี้ครับ บางเหรียญนะครับถ้าตัวรอยปิ้นมีน้อยนะครับรอยตะไบเก็บงานก็จะไม่เห็นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เหรียญนี้เจอนะครับเป็นรอยตะไบเก็บงานนะครับเป็นเฉียงเฉียงลงมาอย่างนี้นะครับรอยตะไบเก็บงานนะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะการปิ้นของหัวเหรียญครับนี่ครับ นี่นะครับ นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งสวยงามคมชัดนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นรูปด้วยมือนะครับผิวตึงเรียบเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ร่องตัวนี้เป็นเจอแทบทุกเหรียญเลยครับเพื่อนๆนะฮะร่องนี้นะครับเจอทุกเหรียญเลยนะครับ ลักษณะรอยปลิ้นบริเวณนี้ครับที่เห็นร่องรอยนะครับค่อนข้างปลิ้นเยอะนะครับเนี่ยฮะที่แต่เยอะไม่มากครับก็เลยไม่มีการตะไบเก็บนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับรอยปลิ้น นะครับด้านนี้ก็มีเนี่ยอย่างนี้นะครับมีให้เห็นนะครับนี่นะครับ นี่ก็มีให้เห็นนะครับ มาดูตัวตัดกันครับมาตรฐานของตัวตัดนะครับ ตัด ไม่ขาดนะครับตัดขาด ด้านบนรอยคมๆคือตัดขาดนะครับด้านล่างจะเป็นรอยฉีกนะครับ บางจุดก็ขาดเลยนะครับมีนะครับอย่างด้านล่างนี้ไม่ขาดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับนี่นะครับ ตัวตัดเป็นแบบ คมค่อนข้าง ไม่คมมากนะครับค่อนข้างห่างนะครับเป็นแว่นแว่นแว่นห่างๆกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ หูเหรียญตรงหูเหรียญนี่มีการเล่นมี ระยะห่างกันนิดนึงนะครับกับขอบนะครับก็เห็นมีเป็นบ่าขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับท่านใดนะครับเป็นศิษย์สายวัดดอนนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญนะครับที่อยู่ใน เป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพราะปัจจุบันก็อายุร่วม60 ปีแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆ แล้วท่านใดมี ข้อสงสัยประการใดก็ฝากข้อความลงที่ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าผมว่างผมจะเข้ามาตอบให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ